ยังคงติดตามข่าวที่เป็นกระแสของสังคมในตอนนี้เรื่องราวของแอมไซยาไนด์แล้วก็น้องก้อยที่เสียชีวิตไปนะคะ ตอนเนี้ยเวลานี้เลยนะคะวันนี้ ตำรวจกำลังไปตรวจค้น ที่บ้านพักของปู่ฤาษี ที่อ้างว่า แอมเนี่ยจะชักชวน ผู้ตาย หรือชักชวนคนที่อยู่ในวงแชร์ของตน ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่บ้านฤาษีที่อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเวลาเนี้ยตำรวจกำลังตรวจค้นและเราจะได้ ทราบ ในผลต่อไปความคืบหน้าของคดีนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเราก็ลุ้นกันเลยทีเดียวค่ะเรามาถึงยุคที่ มีคดี ฆ่าต่อเนื่อง แบบนี้ซึ่งตอนนี้กำลังพิสูจน์กันอยู่นะคะโดยสังคมเชื่อว่าผู้ต้องหา มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนอันนี้เป็นความคิดเห็นของสังคมเนาะ ที่กำลังวิเคราะห์อยู่น้องแอมเนี่ย คุณแอมละกันคุณแอมเนี่ยเป็นเท้าแชร์นะคะแล้วก็ ทั้งหมดหกคนที่เป็นสมาชิก ของวงแชร์ สี่ท่านเสียชีวิต อีกสองท่านยัง ไม่พบนะคะเป็นผู้สูญหาย คือคุณแต๋วแล้วก็คุณมิ้งโชห่วยที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของวงแชร์นี้ก็ยังเป็นผู้สาบสูญอยู่ เหตุเกิดจากวงแชร์เลยนะคะ คุณก้อยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนยังไงต้องขอแสดงความเสียใจ กับ ผู้สูญเสียทุกๆท่านด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังรอลุ้นอยู่เลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่ยังต้องติดตามกันอยู่เดี๋ยว ทางศรีสุดาชาแนลห้องข่าวชาวบ้าน รายงานให้ทราบเป็นระยะค่ะ